ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสตราจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน สร้างบ้านดีมีสุข ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนคร พลยามที่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ว่ากันว่าสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถูกนำมาประกอบปาฐกถาของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกามากที่สุดข้อหนึ่ง ครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ใช้กับการสร้างบ้าน สร้างโบสถ์ สร้างชาติ แต่ผมอยากพูดเรื่องสร้างครอบครัวดีมีสุข ผู้เขียนสดุดีบทนี้คือโซโลมอน ผู้สร้างวิหารอันโอ่อ่าตระการตา ประการที่หนึ่ง อะไรคือสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ ประการที่หนึ่ง ผู้สร้างบ้านต้องพึ่งพระเจ้า ชายหนุ่มหญิงสาวมาถึงวัยเลือกคู่ครอง หลายคนเลือกเองตามใจเอาความสวยความหล่อฐานะการศึกษาเป็นเกณฑ์ ครับ บางคนก็ว่าตนเลือกนิสัยใจคอ ซึ่งถือว่าสำคัญกว่าภายนอก แต่ซาโลมอนว่าจะสร้างเรือนหากไม่คำนึงถึงน้ำพระทัยเป็นเกณฑ์ ก็จะพบความล้มเหลว เกณฑ์คืออะไร บุคคลที่มาเป็นคู่ครองของเรา เขารักเรา เรารักเขาหรือไม่ ในรักในที่นี้ผมหมายถึงรักที่เสียสละ รักตัวเรา ไม่ใช่ทรัพย์ของเรา เขามีความเชื่อ พบสัมผัสพระเจ้าหรือไม่ เขารักพระเจ้าสุดใจหรือไม่ ประการที่สอง การปกป้องคุ้มครองมาแต่พระเจ้า ครอบครัวมีศัตรูที่พยายามโจมตีให้เกิดการแตกแยกให้ย่ำแย่ท้อถอยอ่อนแรง และวิธีปกป้องมิได้มาจากตัวเราเอง แต่มาจากพระเจ้า ดังนั้นครอบครัวสร้างขึ้นโดยมีพระเยซู ในงานสมรสเรามักยกข้อความของซาโลมอน เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ ปัญญาจารย์บทที่สี่ข้อที่สิบสอง สามีเกลียวหนึ่ง ภรรยาเกลียวที่สอง ส่วนอีกเกลียวหนึ่ง คือพระเจ้า บ้านที่คู่สมรสนับถือพระเจ้า เชื่อถือพระคำ เมื่อมีการขัดแย้งหรือถูกโจมตี ทั้งสองจะให้อภัยกันได้ หรือทูลพระเจ้าร่วมกัน จึงไม่ขาดโดยง่าย ถ้าต่างฝ่ายเคารพพระเจ้า เชื่อพระวจนะ ปัญหาในครอบครัวก็ง่ายดายขึ้น ประการที่สอง อะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็น คนในโลกมักเข้าใจผิดว่าเงินทองฐานะความมั่งคั่งบ้านหลังใหญ่ รถหลายคัน ธุรกิจโตเป็นยักษ์ใหญ่ คือปัจจัยที่ทำให้ครอบครัวประสบความสำเร็จ แล้วหลายคนจึงทุ่มเทหาเงินทองหารุ่มหามค่ำ กระหืดกระหอบลุกแต่เช้ากลับดึก บางทีเพราะปัญหาธุรกิจทำให้เราตกใจ จึงยิ่งลุกหนัก การเฝ้าเดี่ยวก็ไม่มี ในบ้านก็ห่างเหิน วันอาทิตย์ก็ขาดโบสถ์ เรากำลังสร้างบ้านโดยเอาพระเจ้าและกฎเกณฑ์ของพระองค์ออกไปจากชีวิต และครอบครัวก็ล้มเหลว โซโลมอนกล่าวว่าเหนื่อยเปล่า ตรงกันข้ามเมื่อครอบครัวของเราให้พระองค์เป็นเจ้าของงาน จงทำอะไรก็ปรึกษาพระองค์ วางใจในพระองค์ เสร็จงานกลับบ้านหัวถึงหมอน ก็หลับอย่างสุขใจ ประการที่สาม ให้พระองค์อวยพรเมื่อมีบุตรธิดา เรามักคิดว่าทรัพย์สินคือมรดก แต่โซโลมอนบอกว่าลูกคือมรดก ลูกเป็นรางวัลจากพระเจ้า ถ้าเราตั้งพระองค์เป็นศูนย์กลางมาตั้งแต่แรก เมื่อมีลูกพระองค์ก็เห็นว่าเราจะสอนลูก อบรมลูกในทางของพระองค์ สอนพระคำในบ้าน พาลูกไปเรียนระวี ให้ลูกเรียนหนังสือในโรงเรียนที่มีความเชื่อก็จะง่ายขึ้นในการสอนลูก ซามูเอลโตขึ้นในพระวิหาร นางยูนิสอบรมทิโมธีด้วยพระคำมาตั้งแต่เด็ก พระเยซูคริสต์เองไปธรรมศาลาในนาซาเรตเช่นเดียวกับเด็กยิวทั้งหลาย พ่อแม่ชาวยิวพาลูกๆมาให้พระเยซูอวยพระพร ยุคปัจจุบันลูกหลานเราอยู่กับมือถือ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก และอื่นๆ โซโลมอนแนะนำให้พ่อแม่สร้างลูกหลานของตนบนความสัมพันธ์กับพระเจ้า และนี่คือเกียรติที่พระเจ้าประทานให้แก่พ่อแม่ ประการที่สี่ พรยาวไกลไปถึงลูกหลาน คนเราเรียนจากการเห็นชีวิตจริงมากยิ่งกว่าคำสอน เมื่อเราเริ่มถูก เราเชื่อพระเจ้า มีพระองค์ในทุกเรื่อง ลูกเห็นเรา เขาทำตามง่าย ง่ายที่ลูกจะหยุดงานไปวันไปโบสถ์วันอาทิตย์ หากพ่อแม่ทำเป็นแบบ เมื่อเขามีลูกทำนองเดียวกัน ลูกของเขาจะดำเนินตามแบบพ่อแม่ของเขาด้วย ในที่สุดสายธารของบุคคลแห่งความเชื่อก็จะทวีขึ้น มีกำลังเข้มแข็งด้วย เพราะเขาใช้ชีวิตถูก ประการที่ห้า แข็งแกร่งมีชัย โซโลมอนเรียกลูกที่อยู่ในโอวาทเหมือนลูกธนูในมือนักรบ ลูกธนูต้องตรงแหลมคม มิฉะนั้นเวลาเรายิงออกไปจะบิดเบี้ยวไม่ตรงเป้า เมื่อครอบครัวถูกสร้างบนพระเจ้าเช่นนี้ ชัยชนะก็อยู่ข้างหน้าแน่นอน ตอนผมเป็นหนุ่ม ผมเคยได้ยินสโลแกนพูดกันมากว่า มีลูกมากจะยากจน ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำ ทุกคนกลัวการมีลูก เราคิดถึงปากท้องตัวเองว่าเราจะเลี้ยงลูกหลานของตนไม่ไหว ลีกวนยู อดีตนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เคยตั้งนโยบายว่า คนสิงคโปร์มีลูกชายหรือลูกหญิงก็ได้ แต่ไม่ควรมีลูกเกินสองคน ผลคือประชากรสิงคโปร์น้อยลง วันนี้คนสิงคโปร์เปลี่ยนความคิดนี้แล้ว โซโลมอนเห็นตรงข้ามกับการจำกัดการมีลูก การมีลูกธนูเต็มแรงเป็นพระพร เพราะเขาจะมีกำลังเข้มแข็งราวกับกองทัพ เวลานำออกสู้ศึกไม่ใช่ชัยชนะ ไม่ใช่แค่สังคมเล็กๆแคบๆ แต่ไม่ละอาย เมื่อสู้ศึกที่ประตูเมือง ลูกหลานจะเป็นบุคคลคุณภาพที่มีกำลังเปลี่ยนสังคม เรื่องการสร้างลูกฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกัน เริ่มให้ถูกตั้งแต่วันนี้ และเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร